สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวต้นแสงลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวต้นก็ได้เมนูมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าพี่น้อง ก้อยหนูนาพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา มากินข้าวนำกัน ยามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังเลิกการเลิกงานเฮาก็มาก้อยหนูนาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ก้อยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ผักแกล้มเฮาก็มีผักสลัด แล้วก็มีมะเขือพี่น้อง มะเขือสองหน่วย มาพี่น้องมา บรรยากาศอยู่ในห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ยามค่ำ มาพี่น้องแซ่บๆนำกัน กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย หลังเลิกการเลิกงาน กินข้าวแลงกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เบิดสู่คู่สู่คน มา มาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกัน มา มา บ่ได้ก้อยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ก้อยหนู แซ่บๆเด้อพี่น้องนี่ คำแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง คักพี่น้อง มะเขือ แซ่บๆเลยพี่น้อง ก้อยหนูนา บักหลายมันหนึ่ง ก้อยหนู กินข้าวแลงก่อนเด้อพ่อพี่น้อง มาเลยพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ ครับพี่น้อง คักๆ พี่น้อง ก้อยหนูคักๆ พี่น้อง คักอีหลี ເຂົ້າເຄື່ອງ ມັນເຂົ້າອັນນີ້. ຄຳໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ.
คักๆ เนาะ ก้อยหนูบักหลายพี่น้องเอ้ย คักเนาะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ ยอดพี่น้อง เอ้า พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็อิ่มแล้วเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เหลือหน่อยหนึ่งพี่น้อง เหลือหน่อยหนึ่ง มันก็หลาย มันเขาก้อยหนู หลายหนึ่งพี่น้อง เหลือหน่อยหนึ่ง เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยูทูบบ่าวต้นแสงดาวคือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเฮ็ดคลิปดีๆ พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องนะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าบ่าวต้นจะได้หยังมาฝากพี่ต่อน้อง ก็รอเบิ่งรอชมเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดสู่ผู้สู่คน ก็สิได้กล่าวคำว่า สบายดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน